สวัสดีครับ นี่เช้านี้เราอยู่ที่ ตรงนี้ถนนสุวินทวงศ์นะครับ ผมก็ขับรถจากบ้านมาได้ประมาณเกือบ30 กิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะ ก็ เดี๋ยวจะไปที่ไหนนะครับ ลอง ติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ก็ ที่นี่ต้องบอกว่าผมไม่เคย ไปมาก่อนนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึง แยกบางน้ำเปรี้ยวนะครับ วัดบางน้ำเปรี้ยวเทศบาลตำบลบางน้ำเปรี้ยวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปทาง ปราจีนบุรีนะครับ เลี้ยวขวาข้างหน้านี้นะ นี่นะที่ว่าการอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะ ตอนนี้ก็ 7:11 น.แล้วนะครับ ก็ ออกจากบ้านมาได้41 กิโลละ นี่นะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยไปนะ วันนี้เราก็มาถึงจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะครับ นี่ โอ้ยตรงนั้นสวยมาก นั่นๆๆสวยเลย ฟ้านะครับ <laughs> สวยสวย นี่แม่น้ำบางปะกงนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาในถนนที่ ไม่ใช่ถนนเมนไม่ใช่ถนนหลักนะครับเส้นหลักอยู่ข้างนอกนะอันนี้ก็คือเป็นคู่ขนานมานะครับ GPS บอกมาว่าอย่างนั้น นะฮะแต่ว่าจริงๆผมดูแผนที่แล้วแหละว่าโอเคมาวิ่งทางนี้น่าจะ อะไร รถไม่เยอะเท่านะครับ โอ้ยมันสวยอ่ะนี่ดู โอ้ ตรงนั้นเหมือนเป็นเขา ใช่เขาใหญ่ป่ะดูมันเป็น ภูเขาอยู่นะแต่ว่า มี เมฆหมอกบังอยู่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นเขานะ ตอนนี้ 8:30 แล้วนะฮะ ขับรถมาได้ จะ100 โลละ ก็ แวะหาอะไรกินลงเซเว่นไปแป๊บหนึ่งนะครับก็ตอนนี้เราก็ไปกันต่อคาดว่าเราคงไปถึงก่อน9 โมงอ่ะ อันนี้นะอีก5 กิโลเมตรเราถึงแล้วนะครับมันคือ น้ำตก นะครับคงจะเห็น แล้วนะว่าเมื่อกี้มีป้ายบอกนะครับเราจะไปน้ำตกวังบ่อกันนะครับก็ จริงๆผมอยากมาที่นี่2 ปีแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับ หลายๆอย่าง พอดีวันนี้นะว่างเราก็เลยแวะเข้ามานะครับดู นี่คือเรากำลังเข้าสู่ ธรรมชาตินะครับนี่ต้นไม้ล้อมรอบสวยงามมาก เกือบไปละกู นี่นะ น้ำตกวังบ่อตรงไปนะครับ อันนี้ฝนหรือน้ำรั่ววะเนี่ย ว้าว กี่โค้งวะเนี่ยอย่าลูก โอ้โหต้องบอกว่าโค้ง เยอะใช้ได้เลย แต่ว่าทางดีมากนะครับ ดูนี่มาอีกโค้งแล้วนี่ แล้วผมไม่แน่ใจนะว่า คลื่นมือถือมีเปล่านะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูนะแต่ว่าไอ้ Google เนี่ยมันยังนำทางได้อยู่นะครับ แล้วก็เราจะถึงแล้วเนี่ย โอ้ ถึงแล้ว โอ้คนเยอะว่ะ นี่มาถึงแล้ว สวัสดีครับ มาถึงแล้ว ของกินเพียบเลย เนี่ย ก็ น้ำตกวังบ่อนะครับ มีชุดชูชีพด้วยนี่ และที่สำคัญคือ <laughs> ห้ามบินโดรนนะครับพอดีผมสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่แล้วว่า ตรงนี้มันยังติดกับพื้นที่ของอุทยานอยู่นะครับก็เลย จะไม่สามารถบินโดรนได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกัน นะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ เตรียมเล่นน้ำได้แต่เรายังต้องแบก ขาตั้งกล้องอะไรมาใหม่อยู่นะนี่ แล้วนี่ เกิบใหม่ มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย เดินดีสะดวกขึ้น โอ้ ว้าว ลึก ยาวอยู่นะ สวยอยู่ น่าเล่นได้ เดี๋ยวไปเดินดูกันก่อนเนี่ย นี่นะมีแค่ไว้ให้เรานั่งด้วยนะ ว้าว โอ้ น้ำแรงอยู่นะแต่ไม่เยอะมาก แล้วก็ อันนี้ระวังนิดนึงครับพื้น ของนั่น
เดินสำรวจกันนิดนึงดีกว่า คืนนี้ลื่นมากหรือรองเท้าใหม่ผมไม่ดีไม่รู้ มันดูไม่เกาะพื้นเท่าไหร่ พื้นมันก็โอเคนะ น่าจะเป็นที่ พื้นที่นี่มันลื่นมากครับเดี๋ยว เราขึ้นไปสำรวจด้านบนกันเนี่ย สวยอยู่ แต่ว่า มัน ไม่มีน้ำตกที่เป็นน้ำตกใหญ่ๆนะครับเป็นเหมือน ทางน้ำไหลอ่ะมันก็ลื่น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  ว้าว สวยไปไงล่ะนี่ เขาบอกว่าที่นี่ลื่นมากๆ คือ มันคงไม่ได้มีน้ำตลอดทั้งปีครับมันคง มีน้ำแค่ช่วงหน้าฝนนี่แหละแล้วก็ โอ้ยเลย ทำให้ มันมีตะไคร่เกาะหินนะครับแล้วพอน้ำมามันลื่น ผมจะเดินไปไม่ไหวเนี่ย เดินไปก็ล้มนะ อุ้ย โอ้โห เนี่ยเห็นนะ โคตรลื่นเลยเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่ข้างบนนะข้างล่างมันก็ลื่นเลย
ฮะ เรา ไปเที่ยวกันต่อนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ10 โมงกว่าเองเราอยู่ตรงนี้มาประมาณชั่วโมง หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป น้ำตกสาวน้อยกันนะครับ คนเริ่มมาแล้วผมคาดว่าอีกที่หนึ่งคนน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนเลยแต่ไป นี่ธรรมชาติ สวยงาม โอ้ยนี่ เขาใหญ่นะฮะ สวยมาก นี่นะ น้ำตกสาวน้อยนะครับ โหร้านค้าเพียบเลย แล้วก็ เป็นคนเยอะเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห เราคงไม่แวะแล้วกันเดี๋ยวเราไป ดูข้างหน้าดีกว่า นะครับ อ๋อพอดีเขามีงานกันก็เลย กั้นทางไว้นะครับมันก็เลย ดู งงนิดนึง แล้วเอาอีกแล้ว ฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่มีคนนะ ตกไปทางขวานะครับ ว้ายไม่มีคนเลย มีน้ำด้วยหรือเปล่า นี่มาถึงแล้วปั๊บ ปั๊บปั๊บ ก่อนอื่นเราถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับนี่ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกเขาอีโต้กันแล้วนะครับเสียงดังนิดนึงนะผมไม่ได้ต่อไมค์นะ ก็ เป็นน้ำตกที่ไม่ใหญ่มากนะแล้วก็ไม่ได้มีความสูงอะไร แต่ว่า ก็ ระยะทางยาวเหมือนกันแล้วก็ คนน้อยนะครับแม้น้ำจะ เห็นไหมสีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่า ได้อยู่ สังเกต ก็ อันนี้ขับมาไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับก็ ดีเลย เดี๋ยว เราจะลองไปถ่ายรูปด้านล่างกันดูนะไม่รู้ว่าจะลงไปได้แค่ไหนนะครับเพราะว่ารองเท้าผมมันลื่นมากเลยอะ ดูแล้วไม่น่าจะเหมาะกับการมาเที่ยวน้ำตกเท่าไหร่ไอ อันนี้นะ เขาคง
เนินพิศวงคือ ไปเราไปไหว้พระก่อนกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ตรงนี้ยังพอมีสัญญาณมือถือนะครับ ก็สำหรับตรงบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นหน่วยงานรับผิดชอบของกรมป่าไม้จังหวัด อุทยานอะไรไม่รู้สี่หน่วยงานนะครับ ร่วมกันอยู่นะก็ มีการดูแลบูรณาการร่วมกันอยู่ก็น่าจะมีการจัดสรรปันส่วนในส่วนของการดูแลแล้วก็ บำรุงรักษานะครับมีการเก็บค่าเข้านะก็ค่าคนเนี่ย20นะครับค่ารถผมไม่ได้ดูนะแต่ว่า จำได้มอไซค์นี่ก็20 บาทนะครับก็คือ40 บาทเราเข้ามาได้แล้วแล้วก็เมื่อกี้ผ่านมาเป็นผาหินซ้อนเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรา ขึ้นไปตรงบริเวณ องค์พระแล้วก็ไปดูน้ำตกไทรทองกัน ถึงแล้วนะ นี่นะ ว้าวโห ดูในรูปไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ โหของจริงโคตรใหญ่เลย โอ้ นี่นะใหญ่มาก นะฮะ เป็นเหมือน โลหะเลย เราก็สรรหาทางเนาะ ไปน้ำตกนะ อะตกตักตก ตอนนี้เรามาถึง องค์พระใหญ่แล้วนะนี่ด้านหลังนะ แล้วก็ ด้านนี้นะครับเดินลงไปน้ำตกแต่ผมนั่งดูในรูปแล้ว มันเหมือนน้ำตกไอ้นั่นแหละที่เป็น พวกลำธารน่ะ แล้วก็เมื่อกี้ถามคนที่มาแล้วนะครับว่าลักษณะก็เป็นเหมือนทางลำธารนะฮะ ก็เป็นฝายกั้นน้ำอะไรพวกนี้ก็ คงไม่เดินเข้าไปอ่ะแล้วก็ตรงบริเวณนู้นอ่างเก็บน้ำ นะ ดูดีทีเดียว นี่ เฮ้ย กว่าจะเอารถขึ้นมาได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวเขาอีโต้กันนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะผ่านเนินพิศวงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเนินพิศวงตรงนี้เป็นยังไงนะครับนี่ มีป้ายอยู่เนินพิศวง โอ้ เหมือนเราจะขึ้นที่สูงเลยอ่ะหูผมอื้ออ่ะ หูมันอื้อนิดนึงนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ขึ้นสูงอะแหละแต่ว่า เราอะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ นี่นะ ก็ สูงอยู่นะแต่ว่าเรามาคนเดียวนะ เอาอยู่แล้วสบาย เฮ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ ว้าว โอ้โห จากตรงไหนวะเนี่ย ดีครับ โอ้โห เขาใหญ่ นู่นข้างหลังเขาใหญ่ สวยมาก นี่นะครับเนินพิศวงนะครับ ก็ จุดเริ่มต้นจะอยู่ทางฝั่งโน้นนะ อันเนี้ยเห็นไหมเส้นนี้จะเป็นเส้นสุดท้ายนะครับเห็นทางไหมว่าทางมันจะเป็นทาง ลงไปนะครับ ซึ่ง ทางลงไป เดี๋ยวผมไปที่จุดเริ่มต้นให้ดูนะ รถไม่มีนะ นี่อันนี้ก็จะขึ้นเป็นทางเนินนะครับเดี๋ยวเขาจะมีเส้นขีดอยู่นี่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ นี่นะจุดเริ่มต้น มี คำแนะนำนะครับ เนินพิศวงเขาอีโต้นะฮะตั้งอยู่บริเวณด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับของเขตป่าสงวนแห่งชาติอ๋อตรงนี้ไม่ใช่อุทยานแต่เป็นป่าสงวนนะ มีความยาวเนินประมาณ100 เมตรนะฮะ เนี่ย ตอนนี้นะเดี๋ยวผม ดับรถนะครับ นี่ เมื่อถึงจุดเนินพิศวงให้เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับจอดรถให้อยู่สนิทตั้งล้อให้ตรง ปลดเกียร์ นะแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ย ถ้าดูนะครับจะเป็นทางแบบ เหมือนขึ้นเนินไปอ่ะ นี่ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะผมปล่อยรถแล้วนะ นี่ มันไหลลงไปเนี่ย เห็นนะ นู่นนะเป็นเนิน ไหลไปเองเลยนี่ ดูมันเป็นเนินขึ้นนะ เห็นป่ะ นี่รถไหลมาเองเลย ไม่มีคนเข็นข้างหลังนะ <laughs> ดูนะนี่เห็นนะมันมาเองเลยนี่ ลองย้อนกลับไปดูทางนะเดี๋ยวผม นี่นะครับเห็นไหมว่าตรงนั้นน่ะเราดูมันเป็นเนินเห็นป่ะ ทีเนี้ยถ้าเราดูมันเป็นเนินเนี่ยนี่ผมดับรถ แล้วเดี๋ยวผมลองปล่อยรถไปมันควรจะไหลไปแต่เนี้ย <laughs> รถมาข้างหลังนะ เรามาถึง ผาหินซ้อนนะครับ ป่าในเมืองเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี โอ้ยหูเออ ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ผาหินซ้อน ตรงแปดริ้วมีเขาหินซ้อน นะผมไม่ได้แบกกล้องใหญ่มานะไม่ไหวละเหนื่อย โอเคเราเดินมาดู ด้านในกัน โอ้โหสวยว่ะกูต้องกลับไปเอากล้องแน่เลยวะ สวย ไม่เป็นไรมือถือเราถ่ายรูป สวยอยู่ นะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีรถไอติมนะเดี๋ยว ได้เสียงนะซื้อไอติมกินก่อนได้ โห นี่ ดู ว้าว สวยเลย รอบทิศทางเลย นั่นไงมีปั๊มนะ ถ่ายรูปกันดีกว่า นี่เห็นไหม นี่คือลักษณะของหิน ที่มันซ้อนกันอยู่นี่ไง ที่เขาเรียกผาหินซ้อนเพราะหินมันมาซ้อนกันอยู่เนี่ย นี่ไม่ใช่ก้อนเดียวนะเห็นไหม มันซ้อนๆกันอยู่ โอ เค ไป หิว